เพื่อที่จะทำให้หน้าปกคลิปของคุณมีความสวยงาม และเป็นที่น่าดึงดูดสำหรับคนที่มาดูคลิปของคุณนะคะ ใครยังไม่รู้วิธีการใส่หน้าปกคลิป reel ตามมาเลยค่ะ อันดับแรกมาที่ Facebook Page แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มาอยู่ตรงคำว่า Post แตะคำว่าคลิป reels ถัดมาแตะเลือกหลายรายการ ไฟล์แรกให้เราไปแตะหน้าปกคลิปนะคะ ไฟล์ที่ 2 ให้แตะคลิปวิดีโอ ซึ่งมีความยาวไม่เกิน 60 วินาที โอเค ในเมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าคลิป reel มีความยาวได้สูงสุด 60 วินาที เรียบร้อยแล้วแตะถัดไป นี่คือเพลงที่ระบบแนะนำนะคะ เราสามารถเลือกเพลงได้ แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ต้องการที่จะใช้เสียงเพลง เราก็แตะคำว่าข้าม krukeeoh ไม่อยากใช้นะ แตะคำว่าข้าม ถัดมาแตะคำว่าแก้ไข นี่นะคะ 2 ไฟล์ที่อยู่ตรงนี้ ไฟล์แรกจะเป็นหน้าปกที่เราเตรียมไว้ ระบบจะกำหนดหน้าปกไว้ให้ทุกครั้งเลย 15 วินาที เราสามารถกำหนดระยะเวลาของหน้าปกได้ เราแตะที่ตรงไฟล์แรกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ทำการแก้ไขคลิปตัวนี้นะคะ โดยที่หน้าปก ส่วนใหญ่แล้ว krukeeoh จะเอาไว้หน้าปกอยู่ที่ 0.7 วินาที 0.8 วินาทีประมาณนี้นะคะ แล้วก็แตะคำว่าเรียบร้อย แล้วก็มาแตะคำว่าแก้ไขอีกรอบนึง คราวนี้เนี่ยเราต้องเช็คคลิปของเรานะ ด้วยการแตะคลิปที่ 2 ที่เราเตรียมไว้ ดูว่าระยะเวลามันเต็มไหมนะคะ คลิปนี้มีความยาวอยู่ที่ 43.6 วินาที ตรงนี้เราต้องให้แถบสีฟ้าคุมทั้งคลิปเลยนะคะ ให้เราไปแตะคำว่าเรียบร้อย แก้ไข ให้เราแตะคำว่าเรียบร้อย แตะถัดไป แบ็กกลับไป มันจะเริ่มที่หน้าปกให้เราแตะถัดไป เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าคลิป reel มันสามารถทำหน้าปกได้โดยใช้วิธีการนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการใส่หัวข้อคลิป ถัดมาก็แตะคำว่าแชร์เลย เท่านั้นก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้คลิป reel ที่มีหน้าปก ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ krukeeoh ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย